ได้ออกมาดื่มชายามบ่ายตอนอากาศหนาวๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วชานี่ก็หอมเลยนะเนี่ยพี่ฝน
แถมมีขนมปังแสนอร่อยแล้วก็ช็อกโกแลตเค้กน่ากินชะมัดเลย
นี่ครับนี่ครับขนมปังครับผม
อ๋อนี่ไงขนมปังที่สั่งมาแล้ว
อืมผมก็อยากกินมั่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อกินได้เลยนะจ๊ะของกินมีเยอะแยะโบ้ปุ๊กปิ๊กจอร์ดมากินด้วยกันเร็วเข้า
บูบูบูบ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ู ว่าไงจ๊ะ
อืมนึกว่าเธอจะไม่ตื่นซะแล้วเวนเดย์
ฉันแค่พักสายตาเล็กน้อย
พักสายตางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะได้ข่าวมาว่าที่นี่เขาจะมีเปิดรับสมัครรับสมัครนักแสดง
ใช่แล้วล่ะครับที่นี่เรารับสมัครนักแสดงเกี่ยวกับเรื่องซินเดอเรลล่า
อ๋อเรื่องซินเดอเรลล่าเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดของเราเลยนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วก็มีนางเอกหรือยังอ่ะ
ยังไม่มีเลยครับอยากได้ซินเดอเรลล่ากับเจ้าชาย
โอ้พอดีเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นซินเดอเรลล่าหนึ่งวันก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ cast ตัวเลยพี่ฝนจะเป็นซินเดอเรลล่าเลยเหรอ
อ๋อตกลงหรือยังอ่ะ
อืมน่าจะได้แล้วละมั้งเขาให้พี่ฝนมาเป็นชุดซินเดอเรลล่าแล้วนี่
ฮะชุดซินเดอเรลล่าอันนี้น่ารักจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นซินเดอเรลล่าเริ่มต้นบอกเขาจะต้องใส่ชุดแบบไหนกันนะ
ถ้าเป็นซินเดอเรลล่าจริงๆเขาจะต้องใส่ชุดนี้นะชุดที่เป็นคนทำความสะอาดอ่ะ
อ๋อเออใช่จริงด้วยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยเลยนะ
พี่ฝนใส่ถุงมือด้วยเหรอ
ใช่จะต้องป้องกันมือของเราเดี๋ยวมือของเราจะไม่สวยนะ
อ๋อแบบนี้นี่เองเปลี่ยนทรงผมด้วยเนี่ยนะ
ถูกต้องซินเดอเรลล่าเขาจะมีผมที่แบบว่าเป็นสีบรอนซ์ทองนี่นา
อ๋อซินเดอเรลล่าผมสีบลอนด์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วและที่สำคัญนะเริ่มต้นมาเขาจะต้องเหนื่อยนิดหน่อย
หมายความว่ายังไงอ่ะ
เขาจะต้องเหนื่อยมากไงเพราะว่าเพราะว่าเขาจะต้องทำความสะอาดแล้วเขาก็ต้องเหนื่อยนะ
บูบูบูบ
เอาล่ะนะวันนี้เราจะมาแสดงละครเรื่องซินเดอเรลล่า
ู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในคืนที่หนาวเหน็บ ซินเดอเรลล่ายังคงจะต้องทำความสะอาด
ปุ๊กปิ๊กมานี่แล้วเข้ามาช่วยฉันทำความสะอาดบ้านทางนี้แล้ว
นี่ลูกๆเข้ามาตามแม่มานะ
เออตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยเลยนี่นา
ว้ายซินเดอเรลล่านี่เธอทำความสะอาดยังไม่เรียบร้อยอีกเหรอ
อ๋อ อ๋อคือว่าตอนนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะแล้วที่สำคัญในห้องนี้ก็เลอะเลอะเทอะมากเลยต้องทำความสะอาดนานหน่อยนะคะ
นี่เธออย่าเอาเข้ามาใกล้ฉันกับลูกๆนะเดี๋ยวจะเปื้อน
อย่าเข้ามาใกล้ฉันเชียวนะเดี๋ยวมันจะเปื้อนนะเธอเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
นี่พูดไม่ฟังจะสะบัดทำไมเนี่ยแปรงเนี่ยฮะ
อ๋อคือว่าจะต้องทำความสะอาดข้างบนเพดานนะคะขอโทษทีนะคะไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เดี๋ยวพวกฉันจะต้องออกไปงานนะจะบอกให้
อออกออกไปงานไหนเหรอคะ
กาล่าดินนิ่งไง
อ๋อกาล่าดินเนอร์ไม่ใช่เหรอคะ
หมายความว่ายังไงนี่เธอหาว่าฉันพูดไม่ถูกหรือไงฮะ
อ๋ออ๋อขอโทษด้วยค่ะแต่ว่า วันนี้ทำงานเหนื่อยแล้วขอพักสักหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องพักแล้วขึ้นไปทำชั้นสองกับห้องใต้หลังคาด้วยวันนี้แล้วไม่ต้องมากินข้าวนะจะบอกให้
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณแม่โกรธจังเลย
บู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 
<laughs> หิวข้าวจังเลย
บูบู
<laughs> โบ จอนปุ๊กปิ๊กไปไหนอะ
บูบูปุ๊กปิ๊กไปอยู่กับพวกนั้นนะบู
<laughs> ปุ๊กปิ๊กอยู่ดีๆก็หายไปเฉยเลยเออเออเออ
จะแวบปิง
เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนโอ้สวยจังคุณเป็นใครงั้นเหรอคะ
ฉันนั่นล่ะคะฉันคือนางฟ้าแม่ทูนหัว
โอ้นางฟ้านางฟ้าแม่ทูนหัวโอ้เดี๋ยวก่อนนี่อะไรงั้นเหรอ
ฉันจะมามอบความสุขให้กับเธอเธอน่าสงสารมากๆเลยฉันมองมาจากด้านบน
โอ้อันนี้คืออะไรงั้นเหรอคะเป็นรูปแมวเหมียวด้วย
ใช่แล้วอันนี้นามบัตรฉันเอง
นามบัตร <laughs> น่ารักจังล่ะคือว่าคุณนางฟ้าแม่ทูนหัวจะมาช่วยอะไรเรางั้นเหรอคะ
ไม่ต้องกลัวนะต่อไปเธอจะประสบพบเจอแต่ความสุขก่อนอื่นฉันจะมอบนี่ให้เธอก่อน
แต่เดี๋ยวก่อนนะในการ์ดใบนี้บอกว่าให้เราไปที่พระราชวังได้นี่นา
ถูกต้องเพราะฉันจะให้เธอไปที่พระราชวังอ่ะนะ
ต้องเสกคาถาด้วยค่ะบิบิดีบับบิดีบู
เออแล้วเรียกผมมาทำอะไรครับนางฟ้าแม่ทูนหัว
ท่องท่องคาถาก่อน
อ๋อบิบบิดีบับบิดีบูแบบย้อนกลับ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวก่อนนะใครใครใครออกมา
เขาให้พี่เอกออกมาช่วยพี่ฝนเลือกชุดนะ
อ๋อปุ๊กปิ๊กนายกลับมาแล้วเหรอ
ฉันกลับมาแล้วพอดีฉันต้องเข้าฉากตรงนั้นเมื่อตะกี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันเริ่มงงเริ่มสับสนอ๋อตอนนี้คือว่าพี่เอกกลายเป็นนางฟ้าแม่ทูนหัวส่งมางั้นเหรอ
ฮะพี่เอกเป็นเอลที่เขาให้มาช่วยพี่ฝนเลือกชุดนะ
อ๋อนี่ไงพี่ฝนเจอนี่แล้วรถรถรถพัมกิน
รถพัมกินรถฟักทองที่เราใช้ขับไปในงานน่ะเหรอ
ใช่แล้วแถมมีปราสาทแล้วก็มีเจ้าหญิงด้วย
เขาให้เงินมาเนี่ยให้พี่เอกมาซื้อชุดเขาบอกว่าตัดไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนให้พี่ฝนมาเลือกชุดเองงั้นเหรอ
ให้เลือกชุดเองเต็มที่เลย
อ๋อเต็มที่งั้นหมายความว่าเดี๋ยวขอเลือกชุดสวยๆซินเดอเรลล่านั้นเราจะต้องมีชุดสีฟ้า
อืมเลือกไปก่อนแล้วกันนะจริงๆพี่เอกก็มีชุดอีกชุดหนึ่งไว้ให้อยู่แล้ว
อ๋อจริงเหรอ
อืมแต่ว่าถ้าชอบใจอันไหนก็หยิบไปได้เลยนี่
โอ้ดีจังเลยที่นี่ดีชะมัดเนอะเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนในนี้ก็มี
ใช่ชุดที่พี่เอกเตรียมไว้ให้คือชุดนี้
น่ารักจังเลยตกลงนี่เล่นเป็นเป็นเอลแม่ทูนหัวเหรอ
ไม่ใช่เอลแม่ทูนหัวแต่นางฟ้าแม่ทูนหัวบอกว่ามีธุระจำเป็นก็เลยเปิดการ์ดเรียกเอลออกมาก่อน
โอ้แบบนี้นี่เองงั้นหมายความว่าพี่ฝนที่เป็นซินเดอเรลล่าตอนนี้จะต้องหาชุดเราเองว่างั้นเหรอ
มีชุดให้เลือกตามสบายเลย
โอ้น่ารักจังนี่มาแล้วจัดอันนี้ก่อนจัดตู้เสื้อผ้าทำไมวางไม่ได้พวกเรา
ฉันกลับมาแล้วนะพอดีเมื่อกี้มีธุระนิดหน่อย
ฮะกลับมาแล้วงั้นเหรอคะ
โอ้โหนี่หยิบอะไรกันมามั่งเนี่ยจ๊ะ
อ๋อเสื้อผ้านิดหน่อยแล้วก็เครื่องสำอางแล้วก็มีตุ๊กตามีรถพัมกินแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะคนเนี้ยเขาชื่อว่าอะไรนะคะ
อันนั้นอันปาก้านะพี่ฝน
อ่าอันปาก้าที่เขาจะพาเราไปที่พระราชวังนะคะ
อ๋อแบบนี้นี่เองงั้นเดี๋ยวพี่ฝนเลือกชุดตามสบายเลยนะ
เลือกมาแล้วแล้วก็มีเครื่องสำอางด้วย
รีบๆเลือกเร็วเข้าเดี๋ยวพี่เอกจะต้องไปเปลี่ยนชุดอีก
อะไปเปลี่ยนชุดไปไหนอ่ะ
เอาหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รู้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่งหน้าก่อนก็แล้วกันนี่เดี๋ยวขอนำอุปกรณ์มาเลี้ยงด้วยมีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า
เออเลี้ยงไปก่อนเลยนะพี่ฝนนะ
โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้นะเรานะมีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพวกเรา
เยอะมากๆในอวตารเนี่ยพี่เอกไปก่อนนะพี่ฝนแต่งตัวตามสบาย
ไปไหนอ่ะ
เขาจะต้องไปเข้าอีกฉากหนึ่งอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณนางฟ้าตอนนี้จะให้พี่ฝนแต่งตัวเป็นซินเดอเรลล่าที่ไปพระราชวังแล้วใช่หรือเปล่าคะ
เลือกตามสบายเลยนะฉันไม่ถนัดสีนี้ฉันถนัดสีดำ
โอ้อย่าลืมท่องคาถาค่ะบิบิดีบาบิดีบู
บิบบิดีบับบิดีบู
อ้าเอาละตอนนี้สวยชะมัดเลยเนี่ยไม่รู้ใครจำไม่ได้
พี่เอกไปต้องนานแล้วพี่ฝน
อะพี่เอกไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนต้องไปงานเองนะ
อ่ะต้องไปงานเองเอาละพวกเรามาถึงงานแล้ว
พระราชวังงานเลี้ยงเต้นรำ
โอ้ฉันจะต้องเข้าฉากเป็นซินเดอเรลล่าก่อนทุกคน ฮะ
นั่นพวกนั้นนี่นะอนาตาเซีย
อ๋อจริงเหรออนาตาเซียกับดิเซล่านี่นะแต่ว่าอย่าบอกใครนะว่าฉันคือซินเดอเรลล่า
นี่เธอเป็นใครกันเนี่ยฮะ
ฮะอ๋อฉันฉันไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะ
อนาตาเซียมาดูนี่ดิมีคนแปลกๆที่บอกว่าตัวเองไม่ใช่ซินเดอเรลล่า
ใครกันงั้นเหรอ
นี่ไงใครก็ไม่รู้ไม่ถูกชะตา
ไหนฉันขอโอ้เดี๋ยวก่อนนี่อืมทำไมสวยอย่างนี้เนี่ยฮะ
สวยเกินไปและสวยเกินหน้าเกินตา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นคุณแม่นี่นา
มีอะไรกันแหละจ๊ะลูกๆ
อ๋อคือว่าคือว่าหนูไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะคะ
เหมือนจะใช่แต่เอ๊ะซินเดอเรลล่าไม่น่ามาที่นี่ได้นะ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วเราจะต้องเปลี่ยนฉากมาทางนี้ก่อนดีกว่านะพวกเรา
นั่นเจ้าชายนี่นาพี่ฝน
โอ้เจ้าชายงั้นเหรอแต่แบบว่าฉันแค่อยากจะมางานเลี้ยงเต้นรำเฉยๆนะ
แต่นั่นเจ้าชายนะนะ
เจ้าชายแล้วไงต่อ
ก็เจ้าชายนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
อืมแต่ว่าตอนนี้ฉันหิวจังเลยหาข้าวกินกันดีกว่า
เออว่ายังไงเหรอครับท่านแม่
คือว่าตอนนี้นะแม่มองเห็นเจ้าหญิงรูปงามเดินเข้ามาในงานลูกลงไปคุยกับเขาด้วยสิจ๊ะ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ
โอ้ที่นี่มีอะไรกินบ้างเหรอคะ
มีเยอะแยะมากมายเลยโอ้โอ้โหน่ารัก
โอ้ มีของกินเยอะเลยเหรอคะ
ใช่แล้วครับแต่ก่อนที่จะไปกินของกินข้างหลังนี่ขออนุญาต รบกวนเต้นรำกับผมได้ไหมครับ
โอ้ถ้าถ้าเต้นรำแล้วจะได้กินข้าวใช่หรือเปล่าคะ
นี่เธอเร็วๆเข้าเดี๋ยวเวลาหมดนะ
เวลาอะไรหมุนงั้นเหรอคะนางฟ้า
อ้าวฉันลืมบอกไปแย่แล้วเหลืออีกสิบวินาทีเวลาจะหมดเธอจะกลับไปอยู่ในสภาพเดิม
ฮันเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยปุ๊กปิ๊กบ้อจอดรีบกลับบ้านเร็วเข้าเดี๋ยวเขารู้
โถเอ้ยไม่น่าเลยวิ่งตามไม่ทัน เอ๊ะ รองเท้าของผู้หญิงคนนั้นนี่นะ แล้วฉันจะมีโอกาสเจอเธอไหม
ขอขำก่อนได้ไหมคะ
วันถัดมา คนไหนที่ใส่รองเท้านี่ได้ ผมจะแต่งงานด้วยนะครับ
โอ้จริงเหรอคะเนี่ย
อืมใช่เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอใส่รองเท้าเป็นคนแรกก็แล้วกันนะคะฉันจะต้องใส่ได้แน่นอนเลยค่ะ
ใส่ไม่ได้ครับเสียใจด้วย
โอ้น่าเสียดายจังเลยดิเซล่าเธอก็ใส่ไม่ได้เหมือนกันแหละ
เดี๋ยวก่อนสิฉันยังไม่ได้ลองเลยนะ
ลงมาได้แล้วนะเธอ
โอ้ใส่ไม่ได้จริงๆด้วยนะเสียใจจังเลย
รีบลงมาเร็วเข้า เสียใจจังเลยเนี่ย
ลองดูอีกรอบได้ไหมล่ะคะ
ไม่ได้หรอกครับ
เฮ้เดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊กปิ๊กบ้อจอดนั่นมันรองเท้าของฉันนี่นา
นี่ซินเดอเรลล่าเธอออกมาทำไมข้างนอกเนี่ยฮะกลับเข้าไปทำงานข้างในเดี๋ยวนี้
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคือว่าหนูลืมรองเท้าไว้นั่นรองเท้าของหนูนี่นา
รองเท้าของเธออย่างนั้นเหรอ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะรองเท้าของฉันเอง
งั้นเดี๋ยวลองใส่เข้าไปดูนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะรับรองว่าใส่ได้แน่นอน
โอ้โหเจอแล้วผู้หญิงคนนี้เลยที่ผมตามหา
อ๋อตามหาสรุปว่าเราสามารถไปกินข้าวได้แล้วใช่หรือเปล่าคะ
ได้เลยครับผมจะพาเข้าไปที่พระราชวังแล้วสั่งข้าวให้กินเต็มที่เลยกะเพราไก่ไข่ดาว
โอ้สุดยอดไปเลยในที่สุดซินเดอเรลล่าก็ได้กินข้าวสักทีหนึ่งนะ
คุณแม่คะหนูอดไปกินข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวเลยนะ
แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่างมีความสุข